สวัสดีค่ะวันนี้ พี่ก็จะมาสอนวิธีการทำแพนเค้กนะคะ ตัวที่พี่ใช้ก็จะเป็นแพนเค้กช็อกโกแลตนะคะ และวัตถุดิบก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งแพนเค้กของตัวนี้เลย มีนมไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ถ้วยตวง กระทะ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำแพนเค้กนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็จะตอกไข่ใส่แป้งที่เราเพิ่งผสมไว้นะคะ พอตอกเสร็จแล้ว เราก็จะ ใส่นมลงไปนะคะ โอ้ค่ะ นี่นะคะใส่นมหนึ่งถ้วยตวงเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ เราใส่หนึ่งถ้วยตวงลงไปประมาณนี้นะคะ
หนูคน
พอหนึ่งถ้วยตวงเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยตวงนะคะ
คนเร็ว หนูคนเลยใช่ไหม
แล้วเราก็คนให้เข้าให้ส่วนผสมที่เราเพิ่งผสมไปเข้ากันให้หมดนะคะ คนและส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ รอให้สุกก่อนนะคะ พอเกือบเกือบใกล้สุกแล้วเราก็สามารถพลิกได้เลยนะคะ แล้วเราก็พลิกนะคะ นี่ แล้วก็รอให้อีกด้านหนึ่งสุกนะคะ ก็ใส่ อีกรอบหนึ่งนะคะ สามอันเลย สามอันเหมือนเดิมเลยนะ
แล้วก็กำลังจะใส่ ลูกเกดนะคะ
แล้วนี้นะคะในที่สุดเราก็ทำแพนเค้กช็อกโกแลตเสร็จแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทานแพนเค้กของเราเดี๋ยวเราจะราดน้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ
กินกันเลยนะคะ
อร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าอยากลองทำเหมือนเราก็สามารถ ลองทำได้เลยนะคะ
ส่วนผสมอยู่ที่
แต่ต้อง
คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
แต่ต้องให้
งั้นวันนี้เราขอ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ
แล้ววันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย